สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ โทรศัพท์มือถือที่จะเอามาถ่ายคลิปวิดีโอเครื่องนี้เป็น Xiaomi Mi Max 3 นะครับ ตัวล่าสุดของ Mi Max นะครับ อาการเสียก็คือหน้าจอแตกนะครับ หน้าจอแตกแล้วก็สีเพี้ยนนะแล้วก็สัมผัสรวนนะครับ เนี่ย หน้าจอตัวเก่า ได้ทำการ แกะออกมานะครับ เนี่ย แตกไปแล้วนะครับ เสียไปแล้วจอตัวนี้ สวัสดีครับ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ คลิปวิดีโอนี้จะมารีวิวเปลี่ยนจอของ Xiaomi Mi Max 3 นะครับ อาการเสียก็คือหน้าจอเนี่ยสัมผัสรวน สัมผัสไม่ได้ สีหน้าจอเพี้ยนนะครับ ประมาณนี้ นี่คือจอตัวเก่าครับ จอตามจุดต่างๆ ก็ลอกสีลอกไปแล้วนะครับ ลอก คราวนี้เรามาดูที่จอตัวใหม่กันนะครับ จอตัวใหม่ที่เปลี่ยนไปนะครับมาดู ระบบสัมผัสก่อนเลยนะครับ เราก็ทำการวาดทั่วหน้าจอไปเรื่อยๆแบบนี้ครับ เป็นการเช็คระบบสัมผัส ว่ามันสัมผัสได้หรือเปล่านะครับ ทั้งมุมขวา มุมซ้าย มุมล่าง บน พวกนี้นะครับ แล้วก็ทำการวาดไปเรื่อยๆ แบบนี้ นี่ครับ วาดแบบนี้ ลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ สัมผัสได้นะครับ เมนูกดได้ ย้อนกลับ กดได้ ปุ่มโฮมกดได้นะครับ คราวนี้ก็มาดูที่สีของหน้าจอที่เปลี่ยนไปนะครับ Mi Max 3เนี่ย ลูกค้าที่เอามาซ่อมกับที่ร้านนะครับ จะเช็คให้แบบนี้ทุกเครื่อง แล้วก็เครื่องที่ซ่อมนะครับ ก็จะเหมือนกับคลิปวิดีโอเลยนะครับ คลิปวิดีโอเป็นยังไง ลูกค้าเอาเครื่องมาซ่อมมันก็จะเป็นแบบนั้นเลยนะครับ ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมใส่ซิมของทางร้านอยู่ เช็คระบบก่อนส่งกลับไปลูกค้านะครับ แล้วก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ของทางร้านอยู่นะลองโทรดูครับ อันนี้เป็นการโทรแล้วก็เปิดลำโพงด้านล่างนะครับ
ศูนย์บริการข้อมูลประกันสังคม 1506 สวัสดีครับ
For English, please press 9.
ได้ยินนะครับ อันนี้ลำโพงด้านบนครับ
เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว
ได้ยินครับ นี่เซ็นเซอร์นะครับเวลาแนบหูนะครับใช้งานได้นะครับ ตรงนี้แฟลชนะครับใช้งานได้ครับ ตัวสั่นใช้งานได้ครับ หน้าจอ 3 4 5 6 7 8 9ใช้งานได้ครับ ต่อไปครับระบบชาร์จ เดี๋ยวขอหาสายชาร์จก่อนครับ ระบบชาร์จไฟ นี่ครับ ขึ้นสีเขียวแล้วก็ชาร์จสายฟ้า2อัน อันนี้แสดงว่า fast charge นะครับชาร์จเร็ว ลองถอดครับ เสียบอีกทีนึงครับ เห็นไหมครับ ขึ้นสายฟ้าใส่สองอันชาร์จด่วนชาร์จเร็วนะครับ ปุ่มกด ลดเสียงครับ กดได้ครับอันนี้เพิ่มเสียงครับ กดได้ครับ อันนี้ล็อกหน้าจอครับ ใช้งานได้ครับ ต่อไปเช็คกล้องนะครับ กล้องด้านหลังนะครับ เช็ควิดีโอกล้องด้านหลัง เช็ควิดีโอ โอเคกล้องโฟกัสนะครับ เช็คไมโครโฟนเช็คบันทึกเสียง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค ต่อไปเช็คกล้องหน้านะครับ ฮัลโหลเช็คกล้องหน้า1 2 3ไมโครโฟนไมค์บันทึกเสียง ไมค์ตอนโทร1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คกล้องหน้าฮัลโหลเช็ค ลองฟังดูครับ ฮัลโหลเช็คกล้องหน้า1 2 3ไมโครโฟนไมค์บันทึกเสียง ไมค์ตอนโทร1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็คกล้องหน้าฮัลโหลเช็ค ใช้งานได้นะครับนี่กล้องหลังครับ กล้องด้านหลังนะครับ เช็ควิดีโอกล้องด้านหลัง เช็ควิดีโอ โอเคกล้องโฟกัสนะครับ เช็คไมโครโฟน เช็คบันทึกเสียง1 2 3ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค ใช้งานได้ครับ ต่อไปครับ ไมโครโฟนด้านล่างครับ ไมโครโฟนตอนโทรครับ ฮัลโหล1 2 3เช็คไมโครโฟนด้านล่าง ไมโครโฟนตอนโทร ไมโครโฟนบันทึกเสียง ไมโครโฟนวิดีโอคอล ไมโครโฟนตอนโทรผ่านซิม ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค
ฮัลโหล1 2 3เช็คไมโครโฟนด้านล่าง ไมโครโฟนตอนโทร ไมโครโฟนบันทึกเสียง ไมโครโฟนวิดีโอคอล ไมโครโฟนตอนโทรผ่านซิม ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค
ใช้งานได้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็ส่งคลิปวิดีโอให้ลูกค้าดู ขอบคุณมากครับ